เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมเอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม OHMMY นะฮะแล้ววันนี้เราจะมาเล่น Minecraft ซีรีส์เอาชีวิตรอด 1.21 นะครับผมใน Minecraft Bedrock เนาะเพราะฉะนั้นแล้วนะฮะในคลิปนี้นะครับเรามีเป้าหมายก็คือว่าเราจะทำที่แลกของกับ Villager นะฮะหรือว่า NPC นั่นแหละเพราะว่าวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่นี่ครับผม103แล้วเนาะซึ่งหลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็จำไม่ได้ว่าวันที่เท่าไหร่นะแต่ว่ามันก็ผ่านมาเยอะแหละเพราะว่าผมมาเข้ามาเล่นสัก ก็เยอะอยู่อะผมลืมบอกไปว่าถ้าทุกคนสังเกตนะนี่ฮะ นี่มันคือ skin ที่ผมเอา skin ชุดของ skin เก่าผมอะช่วงนู้นเลยนะฮะ 4-5 ปีที่แล้วผมเอามาใส่กับไอหัวเนี่ยหัวที่ผมใช้ประจำในปัจจุบันนี้นะฮะมันก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับผมว่ามันสวยอะโอเคเอาเป็นว่าภารกิจในคลิปนี้นะฮะก็อย่างที่บอกไปว่าเราจะทำที่แลกของกับชาวบ้านนะฮะแล้วก็เราจะทำประตูเชื่อมตรงนี้ประตูเชื่อมจากตรงนี้นะครับไปถึงหมู่บ้านตรงนู้นแล้วก็ทำไปเชื่อมกับนู่นเลยไอเหมืองตรงนู้นอ่ะไอที่เราเจอกันตั้งแต่ part แรกนะครับไม่รู้ว่าทุกคนจำได้หรือเปล่าเนาะนั่นแหละนะครับเราจะทำประตูเชื่อมตรงนี้แล้วก็วันนี้เนี่ยผมก็ได้เตรียมของไว้แล้วเรียบร้อยนี่นะครับเราได้เอา NPC มา2ตัวนี่เห็นไหมซึ่งไอตัวนี้นี่มันระหว่างผมเอามามันดันไปติดกับแบบว่ามันดันไปทำอาชีพของไอที่ปรุงยาเนี่ยมันก็เลยได้ตัวนี้มาส่วนไอตัวนี้ก็เป็นชาวบ้านธรรมดานะฮะแล้วก็ผมต้องบอกก่อนว่านะฮะก่อนหน้านี้ก่อนที่จะอัดคลิปเนี่ยเมื่อกี้นี่เลยนะผมได้ลองอัดไปแล้วรอบหนึ่งเอ้ยแล้วทำไมขาหมูมันเงี้ยมันอ้วนไปเหรอนั่นแหละนะฮะก่อนหน้านี้ผมก็ได้อัดคลิปไปแล้วรอบนึงเดี๋ยวผมจะขึ้น insert ให้ดูนะฮะนี่นะครับก็จะเป็นช่วงที่ผมเนี่ยอัดเนาะแล้วก็มาฆ่าหมูฆ่าวัวฆ่าไก่ไปนะฮะเพราะว่ามันมีเยอะมากเลยแล้วมันก็กินทรัพยากรเรามากเลยนะครับผมก็เลยจัดการไปนั่นเองเนาะมันก็เลยเหลือเท่านี้ส่วนแกะแล้วก็มีเท่านี้อยู่แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะไก่ผมก็เอาไว้เท่านี้แล้วก็ถ้าทุกคนสังเกตบ้านนะครับเห็นไหมว่าบ้านเราเนี่ยจะมีใบไม้สีเขียวเอามาตกแต่งเพิ่มเนาะผมว่ามันสวยอะมันผสมกับสีชมพูแล้วมันก็ดูได้เนี่ยจริงๆอะแล้วก็นี่ครับไปเอาเถาวัลย์มาให้บ้านมันดูแบบเหมือนบ้านร้างอะ <laughs> มันเหมือนบ้านเก่าแต่ผมชอบนะมันดูธรรมชาติดีอะแล้วก็หมาเราตรงนี้เนาะตรงนี้มีหมา3ตัวและตัวนี้บ๊อบบี้ของเราซึ่งก็เป็นหมาตัวแรกที่เราได้เอามานะฮะแล้วก็2ตัวนั้นไอตัวสีชมพูเนี่ยก็เป็นตัวแม่นะครับส่วนสีเหลืองก็คือเป็นตัวลูกแล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมก็ได้เอาต้น jungle มาปลูกเนาะผมคิดว่าในอนาคตเราจะทำเป็นแบบว่าเหมือนหอคอยเหมือนบ้านนั่นแหละทำบ้านข้างบนนะครับให้มันสวยๆเนาะแล้วก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะฮะว่าก่อนหน้านี้ได้อัดไปแล้วแป๊บหนึ่งผมก็ได้ทำวันนี้ไว้นะฮะแล้วเดี๋ยวจะเอาไอ้ชาวบ้านตรงเนี้ยขึ้นไปอยู่นี่นะครับผมโอเควิธีการก็คือเราต้องไปลักพาตัวชาวบ้านนะครับจากตรงนู้นหรือว่าหมู่บ้าน NPC ที่เราจะเอามานะครับผมเราเอามาแล้วปุ๊บเนี่ยทีนี้นะครับเราก็เอามาใส่ไว้ในนี้เลยทีนี้วิธีการเอาใส่นะครับถ้าสมมติว่ามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเราไม่สามารถเอาขึ้นเรือได้เราก็ไม่สามารถจับเอาเชือกอะที่เชือกที่มันเอามาจากไอตัวพ่อค้าWanderer Trading อะนั่นแหละเราไม่สามารถเอาเชือกอะมาลากตัว NPC ไปได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็เราจะเอาตัวนี้ไปก่อนนะนี่ หากทุกคนนะครับเป็นอย่างนี้นะฮะให้ทุกคนวางน้ำไว้อย่างนี้นะฮะแล้วก็ไต่น้ำขึ้นมาเนาะแล้วก็เนี่ยตรงที่เราจะเอาเรือไปนะฮะมันต้องเป็นพื้นเรียบนะครับผมถ้าพื้นมันไม่เสมอกันเนี่ยมันจะเอาไปไม่ได้นะครับผมมันจะติดแค่เดี๋ยวเราค่อยๆลากไปตรงนู้นเนาะให้มันเข้าหมู่บ้านเอ้ยให้มันเข้าบ้านที่เราจะเอาไว้แล้วเดี๋ยวไปดูซิว่ามันจะรับบล็อกอาชีพที่เราได้เอาวางไว้หรือเปล่านะฮะซึ่งอาชีพที่เราต้องการเนี่ยบรรณารักษ์นะครับผมก็คือเอาไว้แลกพวกสมุด enchant อะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมต้องลากค่อยๆลากไปก่อน นี่มันรับแล้ว รับแล้วโอเคสวยงามมากเอาหลังไหนอะหลังนี้ก็ได้เพราะว่ามันน่าจะรับหลังนี้ป่ะปึ๊บเข้าไปปึ๊บทีนี้ก็ปิดอย่างนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันออกแล้วก็ทุบเฮ้ยแล้วผมลืมเอาขวานมาเลยอะขวานไม่มีนะเพราะว่าเราต้องถ้ามันยังไม่ได้ไอ enchant ที่เราต้องการอะเราต้องทุบอันนี้แล้ววางใหม่เรื่อยๆนะครับผมขอกลับไปเอาขวานก่อนครับขวานมาเลยนะครับแล้วก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราเอาตัวนี้ขึ้นด้วยเลยดีกว่านะเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันมืดแล้วเนี่ยมันจะเสี่ยงต่อการโดนซอมบี้นะครับผมไม่แน่ใจว่ามันจะรับบล็อกอาชีพใหม่หรือเปล่าเพราะว่าไอ้บล็อกอาชีพที่ปรุงยาครับที่ไอ้ตัวเนี้ยมันได้อะเฮ้ยมันเปลี่ยนแล้วนี่ใช่ไหมเปลี่ยนแล้วนี่ใช่เปลี่ยนแล้วเพราะตอนแรกมันไม่ใช่บรรณารักษ์โอเคเดี๋ยวเราจะเอาไปอยู่บ้านตรงนู้นนะครับเข้าบ้านหลังนี้เลยโอเคแล้วเราก็ปิดไว้โอเคทีนี้มาดูกันว่ามันเอาอะไรอ่ะมันไม่เป็นสมุด enchant ให้อ่ะไม่เปลี่ยนเหรอโอเคเปลี่ยนละยังนะครับยังไม่ใช่สมุด enchant ต้องรอให้มันขึ้นวิงวิงก่อนนะฮะเนี่ยอย่างเงี้ยเอ้ยมันใช่ตัวนี้ไหมเนี่ยหรือว่าไอ้ตัวนี้ที่เปลี่ยนก็ไม่ใช่อยู่ดีอ่ะ โอเคช่างมันแล้วกันนะครับเราค่อยไปหาเดี๋ยวผมหาวิธีได้ผมค่อยมาบอกทุกคนเนาะทีนี้นะครับผมภารกิจต่อไปของเราก็คือว่าเราจะทำประตู Nether นะครับเนี่ยประตูเนี้ยให้มันเชื่อมตรงหมู่บ้านตรงนี้แล้วก็ไอ้ที่ตรงนู้นเห็นไหมฮะไอ้จำที่เราเกิดตอนแรกได้ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราเอาของไปเก็บแล้วเราก็เตรียมของกันเนาะโอเคเราเตรียมของประมาณนี้น่าจะได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการนะครับผมการเชื่อมประตู Nether เนี่ยทำยังไงเนาะอย่างแรกเลยคือเราต้องไปตรงที่เราอยากจะทำให้มันเชื่อมก่อนนะครับในโลก Overworld เนี่ยเขาเรียก Overworld ใช่ไหมเนี่ยโลกปกตินะฮะซึ่งผมก็จะมาตรงหมู่บ้านนี้เองโหแล้วฝนตกด้วยไม่ดีเลยอ่ะผมคิดว่านะครับถ้าจะทำประตู Nether น่าจะต้องทำข้างล่างอ่ะหมายถึงว่าเนี่ยช่วงตรงนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าคือ NPC เนี่ยพวกชาวบ้านนะครับมันอยู่ข้างบนนี้มากกว่าเนาะหมายถึงว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะเห็นไหมบ้านมันจะมีเยอะกว่าข้างล่างอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราก็จะต้องสร้างประตู Nether ไว้ตรงเนี้ยเวลาเราขี่เรือลงไปมันก็จะได้ย้ายง่ายนะ โอเคเดี๋ยวเราไปลงข้างล่างตรงนี้แล้วกันตัว Nether ที่ทำง่ายๆเนี่ยผมรู้สึกว่าหมายถึงว่าถ้าลากเข้าไปง่ายๆเราต้องอย่างนี้นะ ไว้อย่างเงี้ยก็เอาดินมาอันนี้ไว้ชั่วคราวนะครับเราค่อยมาทำให้มันดูดีกว่านี้หน่อยเนาะวางไปอย่างนี้โอเคประมาณนี้นะฮะตรงนี้ยังไม่ได้วาง ทีนี้นะครับต่อนะฮะเราต้องดูจุดพิกัดนะครับผมดูแค่พิกัด x กับ z นะฮะ x ก็คือไอตัว3ตัวแรกมันจะมีทั้งหมด3ส่วนนะฮะ x คือส่วนแรกแล้วก็ z เนี่ยคือส่วนที่3โอเคไหมฮะส่วนกลางเนี่ยมันคือ y นะครับผม y ก็คือแบบระดับความสูงของบล็อกนะซึ่งตรงนี้มันไม่สำคัญนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วให้เราเอาจำพิกัดตรงเนี้ยเอาไปหาร8ครับทีนี้พอผมหาร8มาเรียบร้อยนะครับมันก็จะเป็นพิกัดแรกเนี่ยของ x นะครับ x ก็จะเป็นลบ 39.3 นะครับผมแล้วก็ Z ก็จะเป็น 8.3 นั่นเอง ทีนี้นะฮะให้ทุกคนจุดประตูไป ปึ๊บ อย่างนี้พอจุดไปแล้วนะครับอย่าเพิ่งเข้านะย้ำนะครับผมอย่าเพิ่งเข้าประตู Nether เด็ดขาดให้เรากลับไปที่ประตูของเราก่อนแล้วตอนนี้มันจะมืดแล้วด้วยใช่ไหมเนี่ยไปเดี๋ยวเรารอไปเข้าประตู Nether ของเรานะฮะแต่ว่ามันจะมืดแล้วอะนอนก่อนไหมนอนก่อนก็ได้นะโอเคตื่นมาแล้วเราก็วิ่งไปเข้าประตู Nether เราเลยนะฮะปึ๊บ ปึ๊บพอเราออกมาแล้วมันก็จะอยู่โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอเคทีนี้ให้ทุกคนนะฮะลองเลื่อนหาทางนี้มันจะลบใช่ไหมอ๋อเราต้องไปฝั่งนี้นี่ต้องไปฝั่งนี้โอ้เร็วมากผมลืมบอกไปนะครับว่าที่ขุดเนี้ยเราก็ไป enchant มาเนาะแล้วก็ได้ efficiency 3 ซึ่งมันก็พอใช้ได้แหละโอเคทีนี้ให้เราไปตรงนี้ก่อนเห็นไหมครับว่าข้างบนเนี่ยมันจะถ้าเราเดินตรงไปมันก็จะลบลงเรื่อยๆเนาะไม่ใช่ลบสิมันจะเพิ่มเห็นไหมมันจะเพิ่มให้เรามาที่พิกัด 39.3 ก็ตีกลมๆก็ประมาณ 39แหละประมาณ 39 ทีนี้ให้เราหาพิกัด Z เราอยู่ที่ 23 นะครับเราก็ต้องให้มันลดอันนี้มันเพิ่มถ้าไปฝั่งนี้เพิ่ม 39แล้วไปฝั่งนี้เหรอใช่ฝั่งนี้มันลดโอเคเห็นไหมครับว่าพิกัด x ของเราเนี่ยมันจะไม่ลบมันจะไม่บวกเพิ่มหรือมันจะไม่เพิ่มไม่ลดเลยนะฮะแต่ว่าไอสิ่งที่เพิ่มเนี่ยก็คือนี่ครับผมไอตัว z เนาะตอนนี้อยู่ที่ 8 แล้วตรงนี้แล้วกันอ่ะทีนี้นะฮะให้ทุกคนเนี่ยสร้าง ยังไงดีสักตรงนี้อ่ะตรงนี้ก็ได้แล้วเราก็วางประตู Nether ไปเลยฮะ อย่างนี้นะครับผม เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราขยายพื้นที่ก่อนอ่ะทีนี้นะฮะพอเราเสร็จแล้วเนี่ยผมขอปิดตรงนี้ก่อนให้มันดูดีหน่อยปึ๊บโอเคได้ประมาณนี้แล้วเราก็จุดเลยฮะแล้วก็รอลุ้นกันว่ามันจะไปที่ประตู Nether ของเราหรือเปล่าที่เราทำไว้ ออกมาตรงนี้นะครับเป็นยังไงบ้างฮะนี่ก็คือจุดแรกนะครับผมที่เราได้ทำไปเนาะถือว่าโอเคเยี่ยมเลยเท่านี้เราก็น่าจะขนย้ายวิลเลจเจอร์ได้ง่ายแล้วก็สะดวกสบายมากขึ้นนะฮะโอเคเดี๋ยวเรากลับไปที่จุดเริ่มต้นของเราก่อนทีนี้ครับทุกคนผมลืมไปว่ามันมีอีกที่หนึ่งเนาะไอตรงจุดเกิดเราตั้งแต่แรกเลยอะเพราะว่าไอตรงนู้นน่ะถ้าจำไม่ผิดนะทุกคนถ้าใครได้ดู EP แรกอะจะเห็นว่าผมเนี่ยเจอ Ancient City นะครับผมที่มันจะมี Warden เกิดอะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราไปทำประตูตรงนู้นด้วยโอเคเดี๋ยวเราต้องไปทางนี้ก่อนปึ๊บมาหมู่บ้านแล้วทีนี้เนี่ยเราจะไปทำประตูตรงนู้นก่อนเพราะว่าตรงนู้นเนี่ยประตูมันยังไม่สมบูรณ์เนาะอุ้ยตายไหมไม่ตายโอเคแต่เราไม่มีเรือเรือเราเอาไปหมดแล้วเหรอเอาอยู่นี่ไปเดี๋ยวเราไปประตู Nether ตรงนู้นกัน โอเคมาถึงตรงนี้แล้วเราก็จะขึ้นฝั่งนะครับนี่ไงประตู Nether ที่เราเจอนะฮะเห็นไหมว่ามันยังไม่สมบูรณ์นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเราจะทำให้มันสมบูรณ์มากกว่านี้ปึ๊บ ทีนี้เหมือนเดิมเลยครับผมดูที่พิกัดนะฮะนี่เห็นไหมพิกัดมันคือ4กับ -4 นะครับให้เราหาร8เหมือนเดิมฮะหาร8ออกมาแล้วมันจะเป็นเท่าไหร่ทีนี้นะครับพอเราหาร8มาแล้วเนี่ยมันจะได้ 0.5 กับ -0.5 นะฮะโอเคพอดีเลยทีนี้ก็เหมือนเดิมครับผมจุดไปแต่ว่าอย่าเพิ่งเข้านะแล้วเราไปทำประตู Nether ในนรกกันให้มันเชื่อมมาทางนี้เนาะโอเคพอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยก็กลับเข้าไปใน Nether ทีนี้เนี่ยเราจะตามหาต่อเนาะให้มันลบไปผมปัดให้มันเป็น1แล้วกันเนาะจะได้เป็นเลขกลมๆ ประตูจะอยู่ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราทำทางก่อน อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ทีนี้เราจะลองจุดเลยฮะว่ามันไปได้จริงไหมไป เดี๋ยวเราลองจุดกัน ปึ๊บ ไป มาโผล่ตรงนี้พอดี สุดยอด ตอนนี้เราก็มีประตูเชื่อมประมาณ2ที่แล้ว โอเค ปิดดีๆก่อน ตรงนี้ทำไมเป็นหลุมเป็นบ่ออย่างนี้เนี่ย ปิดไปเลยนะฮะ เดี๋ยวตกไป โอเค ไป เราก็กลับ Nether ดีกว่า ไป เดี๋ยวเรากลับบ้านของเราดีกว่านะฮะ แล้วก็คิดว่าเราจะได้ขนย้าย NPC นะ ขนย้าย Villager จะได้แบบว่าสร้างที่ให้ไว้แลกของเยอะๆนะครับ เราเนี่ยต้องเพิ่มประชากร Villager ด้วย แล้วเราก็จะไปทำเตียง จริงๆผมได้ทำเตียงไว้แล้วนะนี่ ประมาณนี้คิดว่าน่าจะพอนะครับ แล้วก็ทำรั้วมาทั้งหมด โอเค ประมาณนี้น่าจะพอ เพราะว่าเราต้องขยายประชากร Villager ด้วยนะครับ คิดว่าตรงช่วงนี้ละกัน ตรงนี้เราปักท็อตทั่วยังเนี่ยยังไม่ทั่วเลยอะเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามี monster เกิดเนี่ยพวกซอมบี้มันจะมาทำร้าย villager เราได้นะฮะโอเคประมาณเท่านี้น่าจะพอโอเคได้ไหมเนี่ยได้แหละทีนี้วิธีการขนย้าย villager ของเราก็คือว่าผมว่าผมต้องทำประตูตรงเนี้ยมันจะได้ขนย้ายมาง่ายๆอ่ะให้ไว้ตรงนี้แล้วกันโอเคประมาณนี้แล้วก็หาพิกัดอย่างนี้พิกัดคือ-506กับ229ก็จะได้-63กับ28นะฮะโอเคทีนี้เราก็เหมือนเดิมเลยครับผมจุดไว้ปึ๊บแต่ว่าอย่าเพิ่งเข้านะฮะแล้วก็กลับไปที่ Nether โอเคใกล้ๆเราเลยปึ๊บโอเคจะทำทางให้มันดีๆก่อนนะฮะโอเคประมาณนี้แล้วกันน่าจะได้นะฮะทีนี้ก็จุดเลยโอเคไป มาโผล่ตรงนี้พอดีนะฮะทีนี้เนี่ยเราจะขนย้าย villager จากฝั่งนู้นนะฮะฝั่งนู้นนะมาตรงนี้เข้าตรงนี้เลยแต่ผมเอาเตียงไว้ก่อนเตียงโอเคเก็บบล็อกด้วยโอเคทีนี้ก็วางเตียงนะครับประมาณตรงให้มันห่างจากโอเคประมาณนี้แล้วกันอ่ะประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะทีนี้เราก็เอาเรืออยู่ไหนเอาเรือตรงนี้ไปขนย้าย villager นะครับทีนี้ก็กลับไปที่ Nether แล้วไปที่หมู่บ้านเอา villager มานะฮะเดี๋ยวผมขอนอนก่อนดีกว่าปึ๊บเช้ามาแล้วโอเคกลับ แต่ทำไมผมไม่เจอ villager สักตัวเลยอ๋อนี่ไงเจอแล้วนี่ไอตัวนี้เหรอไม่เอาอ่ะไม่ค่อยนี่เท่าไหร่อ๋อนี่ไงเจอแล้วมาขึ้นมาเร็วขึ้นมา โอเคสวยงามเดี๋ยวแป๊บนึงนะเราจับไว้ตัวหนึ่งแล้วแล้วก็อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนเมื่อกี้เหมือนผมเห็นอยู่ตัวหนึ่งอ่ะเอาเลยแล้วกันนะฮะ วันนี้ทุบเลยได้ไหมอ๋อโอเคนี่ไงหายแล้ว ปึ๊บโอเคไปไว้ข้างล่างครับไปมันจะไปได้ไหมเอ้ามันไม่ไปเหรอ ทำอะไรของเองเนี่ย ไม่เห็นไปเลย ดูสิเนี่ยอ้าว คุณอยากจะไปด้วยกันโอ้แล้วมันไม่ไปให้ผมอะมันไปไม่ได้เหรอไม่เหมือนเวอร์ชัน Java เหรอหรือว่ามันไปไม่ได้อยู่แล้วแล้วหลงรักกันซะด้วยนะฮะแล้วมีลูกด้วยเอ้า ไปลูกเองขึ้นโอเค ไม่เป็นไรผมเอาไปงี้ก็ได้เดี๋ยวนะมันไปไม่ได้จริงหรอ ถ้าเราไปด้วยมันจะไปไหมปึ๊บ อุ้ยมีแต่แกะที่มานะทุกคน villager ไม่มาหรือว่ามันเข้าพร้อมเรือไม่ได้อะผมก็ไม่แน่ใจนะผมต้องลองทุบเรือไหมมันไม่ไปจริงด้วยทุกคนอ๋อเราได้อาชีพ farmer เฉยได้มาจากไหนเนี่ยแถวนี้มี farmer ด้วยเหรอ อ๋อโอเคเราต้องดันเข้าเอาไปทีละตัวแล้วกันเดี๋ยวหลงนะฮะ เอาไปไหนแล้ววะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่นี่ โอเคเจ้าตัวนี้ไปที่อื่นเลยนี่เดี๋ยววางให้ตรงนี้โอเคไปนั่งตรงโน้นโอเคปึ๊บโอเคครับผมเราจะได้ไปกันเอาหน้าเพื่อนเดี๋ยวจะพาไปออกลูกออกหลานแถวๆบ้านเราปั๊บ ไปไปไปเข้าเข้าเข้า อุ้ย ไป โอเคทีนี้เราต้องไปปิดนะผมลืมไปว่าผมยังไม่ได้ปิดประตูยังไม่ได้ปิดรั้วอุ้ยทันไหมทันไหมเอ้ยไม่ทันไม่ทันไอ้ยัดเปียก เดี๋ยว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  ปึ๊บ โอเค ไปครับเจ้าต้องอยู่ในนี้แต่มันใกล้หมู่บ้านเนี่ยผมว่าต้องไปทุบเตียงที่หมู่บ้านทิ้งนะเพื่อที่จะได้แบบมันจะได้นอนเตียงแถวนี้นะฮะจะได้ไม่ต้องไปนอนเตียงที่หมู่บ้านเนาะเท่านี้น่าจะออกไม่ได้นะโอเคเจ้าหนูนี่เอาไว้นี่ก่อนละกันเดี๋ยวเราขึ้นไปเอาตัวข้างบนนะฮะปึ๊บ โอเค ไป มานี่อีกแล้ว ปึ๊บโอเคผมรู้แล้วนะฮะเราต้องวางเตียงไว้ข้างหน้าด้วยเวลามันมา เอา เอาแล้วหายเลย เดี๋ยวต้องวางไว้ตรงนี้เตียงมันน่าจะไปฝั่งนู้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ ไปปึ๊บเข้าไปเลย เข้าไป เข้าไป โอเคไปแล้วใช่ไหมโอเคแล้วก็ไปเอาเจ้าตัวหนูน้อยมานะครับปึ๊บโอเคหนูน้อย มืดพอดีเลยนี่ไงเรือเราโอเคทีนี้ก็เจ้าตัวนี้ประมาณนี้นะฮะ ปึ๊บดูซิว่ามันจะไปติดกับเรือที่เราวางไว้หรือเปล่า เอ้าไม่ติดเหรอเราไปไหนแล้ววะตัวเล็กเดี๋ยวนะมันก็หายแล้วไม่ใช่เหรอทุกคนมันหายไปไหนแล้ววะ นี่เป็นอ๋อนี่ไงโอ้โหแล้วก็นั่งสงเงียบกริบเลยไปปึ๊บ แล้วก็ให้เจ้าเด็กอยู่ตรงนี้ ไปเลยโอเคแล้วเราก็ตามไปดูนะคะว่าผลงานที่เราเอามาเนี่ย perfect ตามที่เราคิดไว้หรือเปล่า โอเค นี่ได้มาแล้วในตัว farmer ล่ะ ตัว farmer มันไม่นอนอ่ะเพราะว่ามัน เขาเรียกว่ายังไงฮะ วางไปแล้วมันจะทำอาชีพไหมโอเคเป็นอาชีพแล้ว โอเค ไปนอนได้แล้วไป เร็วอุ้ย มาไม่ให้ซุ้มให้เสียง แล้วทำไมไม่ไปนอนอ่ะไม่ได้ทำงานแล้วอ่ะนี่เตียงของแกอยู่นี่เพื่อนนี่เตียงแกอ่ะแต่ก็ไม่ได้ทำงานแล้วนะทำไมไม่นอนอ่ะเดี๋ยวนะผมต้องให้นี้เหรอ แล้วก็ปลุกตัวนี้มา มันไม่สนใจอ่ะโอเคส่วนประตูตรงนี้ก็เอ้ยเดี๋ยวค่อยทุบดีกว่า เฮ้ยแต่เราต้องปิดไว้นะเดี๋ยวมันขึ้น เดี๋ยวเผื่อเข้าไปใน Nether นะฮะประมาณนี้น่าจะได้ไหมโอเคเผื่อในอนาคตเราเอาแบบว่าย้ายมาอีกนะครับผม เรียบร้อยแล้วมันนอนแล้วหวังว่าจะผลิตลูกผลิตหลานออกมาเยอะๆนะโอเคผมสำหรับภารกิจในวันนี้เนี่ยก็สำเร็จไปได้ด้วยดีนะฮะซึ่งก็โอ้โหเอาจริงๆนี้มันนี่ก็ยาวอยู่นะคลิปนี้ก็ยาวอยู่นะผมว่าเนี่ยมันเสียเวลากับการเนี่ยแหละทำประตู Nether แล้วก็แบบย้าย NPC มานะฮะ Villager มาโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ใครชอบอย่าลืมกด Like นะครับผมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาผมลงคลิปอะไรด้วยเนาะอย่าลืมนะครับผม Comment คุยกันได้นะฮะสำหรับใครที่อยากให้ผมทำอะไรหรือว่ามีคำแนะนำอะไรเนี่ยก็สามารถ Comment คุยกับผมได้เลยนะครับผมผมตอบทุก Comment แน่นอนฮะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ